ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ งวดนี้ไม่ผิดหวังค่ะ งวดนี้ใหญ่มากนะคะ งวดนี้ใหญ่มากค่ะ จุจุนะคะ จุจุอวบอวบขาวขาวกรอบนะคะ กรอบ อีกเม็ดหนึ่ง เหลืออีกเม็ดหนึ่งนะคะ มาดูกันค่ะ การวิธีปอกทุเรียนนะคะ <laughs> การปอกทุเรียนที่แบบ คือปอกเองนะคะ ต้องแบบชำนาญจริงๆนะคะ ซื้อกินจนแบบว่าปอกแบบชำนาญมากนะคะ นี่ค่ะ คือเมื่อก่อนก็ปอกไม่เป็นนะคะ แต่ทีนี้กินบ่อยๆค่ะ กินบ่อยๆก็เลย <laughs> ชำนาญในการปอกนะคะ อวบๆ มีแต่อวบๆค่ะ ก็ประมาณ <coughs> สี่เม็ดค่ะ นะคะ สี่เม็ด มีแต่แบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ กินจนปอกเก่งอะค่ะ คิดดูสิ <laughs> กินจนปอกเก่ง คือชอบทุเรียนมากเลยนะคะ ชอบมากๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อวบมากนะคะ อวบมาก ลูกนี้เห็นแล้ว มีลูกนี้นะคะ ดูค่ะ ยาวนะคะ ยาวมาก ดูสิคะ ใหญ่ยาว ลองแกะดูซิเมล็ดมันจะเป็นยังไงนะ แกะเมล็ดดูซิ ดูค่ะ อ่อนนอกนุ่มในนะคะ เอ้ย นุ่ม <laughs> กรอบนอกนุ่มในอะค่ะ ดูเมล็ดค่ะ นะคะ อืม หวานมาก อร่อยมากเลยค่ะ งวดนี้ซื้อนะ ไม่ผิดหวังจริงๆเลยค่ะ อืม อืม กรอบมากเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นนะ อืม ไม่มีกลิ่นเลย อืม หอมมาก อืม ซื้อมางวดนี้นะคะ จากงวดก่อนซื้อมาสองลูก ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ งวดนี้ซื้อมาแบบประทับใจมากๆเลยค่ะ กรอบ อืม กรอบมาก ดูค่ะ จุๆนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จันปารีสด้วยนะคะ ดูค่ะ เมล็ดนี้นะ ดูค่ะ เมล็ดนิดเดียวนะคะ ดูค่ะ ติดเดียวเองนะคะ ดูค่ะ อืม หอมอร่อยกรอบมากๆ อืม อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จันด้วยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ กด Subscribe นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ